สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับผมแอม ZeFFiLoS ผมจะมา รีวิวจอยตัวหนึ่งครับ กับช่วงของ Click Review นั่นเองนะครับ ผ่านทาง Double Click Channel จอยตัวที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือจอยตัวนี้ครับ ชื่อว่า Xbox One Spectra เป็นของค่าย Power A เป็น จอยน้องใหม่เลย ล่าสุดเลย ต้องบอกว่ามาแรงมากครับ ด้วยสีสันของมันครับ ก็คือสามารถปรับสีได้ ผมบอกเท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยว จะเป็นยังไงเนี่ย ไปติดตามช่วงหน้า แต่ก่อนที่จะไปเนี่ยครับ ฝากติดตาม Subscribe Channel นี้ด้วยครับ ข้างล่างนี้เลยนะครับผม กลับมาดูกันครับว่าแพ็กเกจมันจะเป็นแบบนี้ ก็คือเป็นกล่องสี่เหลี่ยม เหมือนกับพวก Xbox One นะครับ ก็จะเป็นโทน ดำเขียว ก็เป็นโทนของ Xbox อยู่แล้ว แต่อันนี้ไม่ได้เป็นจอยที่ผลิตโดย Microsoft นะครับ เป็นของ Power A แกะยังไง อ๋อ แกะด้านข้าง แกะด้านข้าง แกะด้านข้างแล้วก็เปิดออกมา แพ็กเกจค่อนข้างแน่นนิดหน่อย โอเค เป็นแบบนี้แยกออกมาครับ มี2กล่อง ปัญหาคือการแกะนี่แหละครับ มันค่อนข้างแน่นเหลือเกินกับแพ็กเกจตัวนี้ โอเค ได้แล้ว นี่ อันนี้ก็จะแยกกล่องกับแพ็กเกจ ที่ หุ้มจอยมานะครับ ก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ นี่เห็นไหม เป็นแบบนี้นะ แล้วก็สายครับจะอยู่ข้างล่าง มันจะม้วนอยู่ข้างล่างในกล่องนี้ แล้วเราต้องแกะด้านหลัง หยิบจอยออกมาก่อน วางไว้ คือต้องบอกว่าแพ็กเกจของรุ่นนี้เนี่ย แน่นแน่นจริงๆ แน่นหนามาก โอเค สายข้างในก็จะม้วนไว้แบบนี้ครับ ข้างในก็จะมีคู่มือแค่นั้นเอง ไม่มีแผ่นอะไรทั้งนั้น เพราะว่า driver ของจอยตัวนี้ครับ ใช้ตัวเดียวกับ Xbox One นั่นเอง ใครที่ใช้ Xbox 360 อยู่ก็ต้องไปโหลด driver ของ Xbox One มาใช้นะครับ ถ้าจะใช้ตัวนี้ โอเค โอเค เราก็มาดูกัน สายเนี่ยมันยาวประมาณสัก 3-4 เมตรแหละ ก็ค่อนข้างที่จะยาวอยู่เหมือนกันนะครับ หลักๆของตัวจอยเลย ดูดีไซน์ของมันแล้วกันครับ ก็จะมีปุ่มธรรมดาเหมือน Xbox One ทั่วไปนะครับ แต่ที่พิเศษคือไอ้สีเงินๆตรงนี้ครับ มันสามารถ ที่จะปรับเป็นไฟได้ ไฟกระพริบ ไฟแบบว่าอย่างที่เราปรับครับมันมีทั้งหมด 3 ดีไซน์ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงว่าเป็นดีไซน์แบบไหนตอนที่เราเสียบคอมเนาะ ด้านหลังครับก็จะมีปุ่มปรับ 1 กับ 2 แล้วก็มีแสง 1 เนี่ยก็คือปรับแสงตรงนี้ตรงกลางนะครับ ส่วน 2 เนี่ยก็คือปรับตรงข้างจอยตรงนี้ตรงที่จับ อาจจะมองไม่เห็นภาพ เดี๋ยวเราต้องไปเสียบให้ดู ส่วน ตรงกลางที่เป็นปุ่มแสงเนี่ย ที่เป็นรูปพระอาทิตย์เนี่ย ก็คือสามารถปรับได้ว่า สว่างสุด สว่างรองลงมามืดสุดอะไรเงี้ยครับ มีทั้งหมด 4 ระดับด้วยกันนะครับ นี่คือดีไซน์ของมันหลักๆ แล้วก็ ข้อดีของมันเนี่ย ต่างจาก Xbox One ก็คือตัว LB กับ RB ที่กดง่ายกว่า คือถ้าใครใช้ Xbox One จะรู้ว่า LB RB เนี่ย ถ้าเรากดตรงกลางเนี่ยครับ มันจะกดไม่ค่อยติด แต่อันนี้เนี่ย สามารถกดได้ปกติ นะครับ ต่อมาข้างบน LTRT ก็จะต่างจาก Xbox One ก็คือ LTRT ของตัว Spectra เนี่ยครับ มันจะมีจะงอยขึ้นมา ให้เราแบบว่าแค่เอานิ้วสัมผัสนะครับ สัมผัสผ่านไปเนี่ย มันก็ติดนิ้วเราแล้ว อันนี้คือข้อดีของดีไซน์ของ Spectra นะครับ ส่วนปุ่มเนี่ยต้องบอกว่าลื่นครับ เหมาะกับสำหรับคนที่เล่นเลี้ยงบอล ถามว่าเลี้ยงคล่องไหมเลี้ยงคล่องมากคล่องมากครับ แต่ว่า ใครที่มือเร็วเนี่ย ต้องระวังเรื่องการกดท่านิดนึงนะครับ อันนี้คือข้อดีรวมๆของ Spectra โอเค เดี๋ยว มาดูกันว่าความแตกต่างระหว่าง Spectra กับ Xbox One ที่ผมเคยใช้เนี่ยเป็นยังไงนะครับ เรามาดูความแตกต่างกันครับ อย่างแรกเลยอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกครับทำให้จอยตัวนี้เนี่ยเป็นที่นิยม ในหมู่ของ player หลายๆคนนะครับ นั่นคือ นี่ครับ แสงของมันเท่ไหม นี่ดู เราสามารถปรับได้ด้วย นี่ด้วยสีสันครับ มันทำให้จอยตัวนี้เนี่ย หลายๆคนอยากจะใช้ ก็คือสีเนี่ยมันมีทั้งหมด 15 สีด้วยกันนะครับ ที่เราปรับได้ แล้วก็ การกระพริบของมันเนี่ย เรามีปรับแบบนี้คือแบบที่ 1 คือค่อยๆเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆครับ แบบที่ 2 คือแบบกระพริบทีละสี นะ แบบที่ 3 คือปรับตามสีที่เราอยากได้ ก็คือสีแดง สีส้มอะไรเงี้ยครับ อย่างต่อมาคือไอ้ข้างๆเนี่ยเราก็ปรับได้เหมือนกัน เหมือนกันเลย step เดียวกันครับ 3 step ก็ปรับตามสีที่เราอยากได้นะครับ นอกจากนี้ถ้าเราบอกว่าสีแม่ง แสบตาเกิน ก็ปรับ นี่ปรับตรงกลางครับ สามารถปรับให้มันแบบมืดได้สว่างได้นะครับ โอเค อันนี้คือ จุดเด่นเลย ต้องบอกว่าจุดเด่นของ Spectra เป็นจุดขายเขาเลยครับ ต่อมา สิ่งที่แตกต่างกัน อีกหลักๆเลยเนี่ยคือตัวอนาล็อกนั่นเอง อนาล็อกของทาง Spectra เนี่ย ผมบอกว่าอยากจะบอกว่า มันดูแบบว่า ไม่เสถียรเท่ากับ Xbox One นะครับ Xbox One เนี่ยด้วยองศาที่เวลาเรากดหรือหมุนไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็น 30 องศา 45 องศาเนี่ย Xbox One ทำได้ดีกว่า คือ Spectra เนี่ยมันค่อนข้างเร็ว พอเร็วเนี่ยเหมาะกับคนที่จะใช้เลี้ยงบอลอย่างเดียว แต่ปัญหามันก็จะเกิดขึ้นคือเวลาที่เรากดเล่นท่าครับ ถ้าเรากดเร็วเกินไป มันก็จะกดไม่ติด นี่คือปัญหาหลักๆของ Spectra เลย นะครับ โอเค ผมมาสรุปนิดนึงแล้วกันระหว่างความแตกต่างระหว่าง Xbox One กับ Spectra ถ้าในความคิดผมเนี่ย ถ้าเป็นผมนะ ถ้าจะซื้อนะ เป็นผมผมอยากได้ Xbox One มากกว่า เพราะอะไร เพราะว่า ด้วยแบรนด์ครับ Xbox One เนี่ยทำโดย Microsoft คือก็ทำมาจากจีนเหมือนกัน แต่ว่าแบรนด์เป็นของ Microsoft ซึ่ง ปุ่มทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดูแข็งแรงหนาแน่นมากกว่า Spectra นะครับ แต่ว่าใครที่ชอบเลี้ยงบอล วิ่งแล้วเลี้ยงแบบผิวๆอย่างเงี้ยครับ ผมก็แนะนำ Spectra ตัวนี้นี่เองนะครับ ได้สีสันด้วย ก็ สำหรับการยิง ในเกม FIFA Online เนี่ย ถ้าถามว่าจอยไหนปั่นดีกว่า ผมก็ยังแนะนำเป็น Xbox One ครับผม ซึ่งราคาเนี่ยมันแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ โอเค อันนี้คือ ข้อแตกต่างที่ผมอยากจะสรุปให้ทุกคนได้ฟังสำหรับจอย Spectra กับ Xbox One นั่นเอง ก็คือมันค่อนข้างจะเป็นแพลตฟอร์มเดียวกัน ก็คือเป็น Xbox One Driver เหมือนกันนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับสำหรับ การรับชมการรีวิวของผมครับ ถ้าไม่ดีก็ต้อง ขอโทษด้วยนะครับ ก็ผมก็พยายามปรับปรุงให้ดีขึ้น โอเค วันนี้ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ
เสื้อยังอยู่เลยที่มันเล่นไม่เก่ง ไม่ มันไม่ได้เล่นไม่เก่งน่าจะเล่นได้ แต่ตอนนั้นมันไม่อะเรา มันไปแพ้ไอเด็กไอทีมเด็กนั่นน่ะ